“วุ้นเส้น วิริฒิพา เสิร์ฟช็อตหวานฉ่ำคู่ ไฮโซนิก ขอบคุณทุกคำอวยพร พร้อมขอกำลังใจในการเดินทางครั้งนี้ นับว่าเป็นข่าวดีที่ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องแฟนคลับ เฮกันทั่วหน้าจริงๆ หลังจากที่ ไฮโซนิก ธนภูมิกุล แฟนหนุ่มดีกรีนักธุรกิจของ “วุ้นเส้น วิริฒิพา ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวเจ้าแต่งงานที่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ที่ผ่านมาท่ามกลางความปลาบปลื้มยินดีของเพื่อนพ้องน้องพี่และแฟนๆ เอมมี่ เปิดความลับที่เก็บมานาน ไฮโซนิก ซุ่มปรึกษาสามีวางแผนขอ “วุ้นเส้น แต่งงาน อื้อหือ อุ้มลักขณา ระเบิดแซบชวนใจสันนุ่งบิกินี่สีหวานช็อตหลังก้นเด้งเต็มเต็มตา แอนซีเรียม ปล่อยทีเด็ดในชุดทูพีซสีขาวเตะตา เดินชิลสาดไฟลุกริมหาด และล่าสุด วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก “วุ้นเส้น วิริฒิพา ก็ได้ออกมาเปิดช็อตแสนสวีทหวาน ทั้งซีนจุ๊บปากว่าที่เจ้าบ่าวและซีนคู่แสนละมุนลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเผยความในใจขอบคุณทุกๆคำอวยพรว่าขอขอบคุณทุกคนที่มีความสุขกับความรักของวุ้นและนิกนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพร และเป็นกำลังใจให้การเดินทางของเราสองคนครั้งนี้ด้วยนะคะ Thank you for every well wishes จีวอง to both of us on this journey นาก้า ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลามต่อเนื่อง